เวลาล้อมเขาได้ได้ผลประโยชน์ เงียบ เวลาเสียโวยวาย ผมต้องทำยังไงให้คุณพึงพอใจได้ทั้งหมด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill ครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับรายการอัปเดตข่าวสารจากวงการมวยหน่อยละกันครับแอดมินว่าจะไม่พูดถึงแล้วครับ แต่ว่านี่มันคือใจความสำคัญครับสำหรับมวย 5 ยก ซึ่งเมื่อคืนครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งแอดมินก็ถือว่าเห็นผ่านๆนะครับเป็นการประท้วงในศึกมวยศึกแห่งหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นการประท้วงเป็นการโห่ไม่พอใจในผลการตัดสิน ซึ่งก็ถือว่ามีความชุลมุนเล็กน้อยครับสำหรับเมื่อคืนเอง แต่ก็ทำให้ภาพที่ออกมาครับสะท้อนออกมานั้นมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับวงการมวย และหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานครับ แล้ววันนี้เองครับ ทางด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว แล้วก็โพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นสำหรับประเด็นของเมื่อคืนครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสี่ยโบ๊ทดูครับ ว่าทางด้านเสี่ยโบ๊ทนั้นโพสต์ใจความว่าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนครับ ทางด้านเสี่ยโบ๊ทกล่าวว่า ผมไม่ได้โพสต์ Facebook เลยครึ่งเดือนเต็มๆ เพราะเบื่อหน่ายและเหนื่อยมากๆ กับวงการมวยไทย ผมไม่ใช่คนดี 100% ครับ แต่ชีวิตนี้ก็ไม่เคยทำร้ายหรือทำลายใคร ผมคิดเสมอนะครับว่าเราอยู่กันเหมือนครอบครัว ไม่ว่าเราจะเป็นหัวหน้าคณะ นักมวยและเซียนมวย น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า ต่างคนต่างทำมาหากิน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่มาถึงวันนี้วงการมวยในอุดมคติมันไม่มีแล้ว ความเห็นแก่ตัว เอาแต่ใจตัวเอง ถูกเป็นผิด ผิดเป็นถูก เลอะเทอะกันไปทั้งวงการ ทุกครั้งที่มีปัญหาไม่มีครั้งไหนเลยที่ผมจะไม่แก้ไข แฟนมวยเรียกร้องอะไร ไม่เคยมีครั้งไหนที่ผมไม่เป็นเดือดเป็นร้อน รีบแก้ไขสะสางทุกปัญหาในส่วนที่ผมทำได้ทันที วงการมวยตกต่ำก็เพราะเซียนมวยบางคนที่จ้องจะรักษาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง จนลืมไปถึงความถูกต้องคืออะไร เวลาล้อมเขาได้ได้ผลประโยชน์ก็เงียบ เวลาเสียโวยวาย ผมต้องทำยังไง ให้คุณพึงพอใจให้ได้ทั้งหมด สมัยนี้คำว่านักเลงเล่นมันหมดไปแล้วหรืออย่างไร ก่อนหน้านี้เรื่องการยกเลิกการตัดสินที่ผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมเสียใจมากๆ เพราะทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง คือคนที่ผมรักและเคารพ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ต่างคนต่างทำหน้าที่ ทุกคนที่เกี่ยวข้องในวันนั้น ก็ถูกคำสั่งห้ามเข้าเวทีมวยทั้งหมดแบบไม่มีกำหนด จากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เช่นเดียวกัน ในเมื่อไม่ให้เกียรติกัน ไม่ได้มองว่าพ่อของผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมวย เป็นคนรุ่นพ่อที่ควรจะเคารพนับถือ ดังนั้นบุคคลที่เกี่ยวข้องเมื่อคืนนี้ทั้งหมด ห้ามเข้าชมรายการมวยของเพชรยินดี ทุกรายการนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ต่อจากนี้ใครไม่พอใจ คิดว่าอยู่ร่วมกันไม่ได้ หรือไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ส่งรายชื่อมาที่ผมได้เลยนะครับ ผมจะรวบรวมรายชื่อ แล้วติดป้ายประกาศหน้าเวที ว่าห้ามเข้าชมรายการมวยของผมทุกรายการครับ และสุดท้ายเสี่ยโบ๊ทก็ยังบอกนะครับว่าต้องขอขอบพระคุณพี่ๆเซียนมวยหลายท่านที่โทรมาให้กำลังใจ ผมไม่ท้อครับ ทำงานของผมต่อไป แต่หลังจากนี้คงต้องเลือกเพื่อนร่วมเดินทางดีๆ คนดีๆยังมีอีกเยอะในวงการมวย ผมยังรักและเคารพทุกท่าน โปรดช่วยกันทำให้สังคมมวยเป็นสังคมที่น่าอยู่เถอะครับ ขอบคุณครับ และนี่ครับก็คือการออกมาชี้แจงของทางด้านเสี่ยโบ๊ทครับผ่านโพสต์ของ Facebook ซึ่งทางด้านเจ้าตัวนั้นก็ถือว่าบอกอย่างชัดเจนนะครับไม่ได้ออกมาเกี่ยวกับ Facebook ไม่ได้เคลื่อนไหวทางด้าน Facebook นั้นเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเองก็ถือว่าหนักหน่วงพอสมควรครับสำหรับในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างครับสำหรับทางด้านเสี่ยโบ๊ทก็ถือว่าชัดเจนนะครับสำหรับทางด้านเสี่ยโบ๊ทเองก็ห้ามสำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืน ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ณจุดๆนั้นครับก็ห้ามเข้าสนามเป็นที่เรียบร้อย และนี่ครับก็คือบทความจากทางด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชครับ วันนี้เวลาหมด หมดเวลา ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ